เท่ครับ
สวัสดีค่ะ ฝนธนสุนทรค่ะ วันนี้ฝนได้มีโอกาสนะคะ มาขึ้นปกให้กับ All Magazine นะคะ ซึ่งเป็นหนังสือที่ดีมากๆเลยนะคะ แล้ววันนี้บรรยากาศสดใสนะคะ นี่เริ่มด้วยชุดแรกค่ะ เราจะถ่ายด้วยกันหลายชุดนะคะ อยากให้รอติดตามนะคะ รู้สึกตื่นเต้นมากในการโพสท่าของฝน ยังไงก็อย่าลืมติดตาม All Magazine กับฝนธนสุนทรได้ที่ Seven-Eleven ทั่วประเทศนะคะ